สวัสดีครับ Studio บ้านนอกนะครับผมขอขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับ สี่พัน Subscribe นะครับผมดีใจแฮงนะครับผมฮอดตั้งแต่ต้นอาทิตย์แล้วล่ะครับผมก็บ่คิดว่าคนสิเอ่อ Subscribe ผม สี่พัน คนปานนี้นะครับผมก็ ผมก็เฮ็ดคลิปตัดต่อคลิปอิหยังผมก็บ่ได้ ตัดต่ออิหยังหลายปานนั้นนะครับก็เฮ็ดหัดเฮ็ดไปซะนะครับก็ ก็มีการขายของแหน่นะครับผมมื้อนี้ผมมีเรื่องที่จะมาเว้านะครับอ่ากับเรื่องตอกของผมนะครับขออนุญาตเอาตอกแป๊บนึง ครับผม ก็นี่แหละครับ ขออนุญาตเว้าเดี๋ยวผมแป๊บนึงเนาะผม จับกล้องมือเดียวนะครับ เนี่ยมีเรื่องที่จะมาเว้านะครับที่ผมสอน อ่าบ่แม่นสอนดอกแนะนำในการเฮ็ดตอกนะครับสูตรของผมผมกล้าเว้าเลยเลยว่าผมเป็นคนเฮ็ดสูตรสามชั้นเนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับบ่รู้ว่ามีคนคิดค้นคือผมบ่ล่ะแต่ว่าผมน่ะคิดค้นขึ้นมาเองนะครับสูตรสามชั้น แล้วผมสิเว้าที่มาอ่าว่าผมเป็นหยังคือเฮ็ดสามชั้นนี่นะครับ นะ ตอกแต่ละชั้นนี่มีความหมายคือกันครับ อ่า ครับผมเพราะว่าสมัยที่ผมยังบ่ทันได้รู้จักตอกนะครับผมก็ได้ใช้ของอาจารย์นะครับซึ่งเป็นคู่แรกของผมเลยนะครับคือตอกของอาจารย์วิรวัฒน์นะครับ ซึ่ง ผมเคยซื้อมาใส่แล้วก็ผมก็สั่นบ่เป็นนะครับแต่กี้ก็ผมก็สั่นสั่นสั่นจนมันเข้าเบิดแล้วครับบัดนี้ผมก็เลยรู้ว่าเออสั่นจั่งเสียงแบบนี้อ้ายเพิ่นก็แนะนำแหน่ผู้นั้นผู้นี้แนะนำแหน่นะครับแล้วผมก็ได้เห็นตอกหลายหลายค่ายนะครับผมก็ได้เฮ็ดผมก็ศึกษาแล้วก็เฮ็ดลองเฮ็ดเองเบิ่งในในตอนแรกเนี่ยผมบ่ได้ใช้ไม้ไม้ชนิดนี้ครับเฮ็ดผมใช้ไม้ไผ่บ้านนะครับแล้วน้ำเสียงมันมันมันบ่คืออ่าไม้ไผ่ตรงนะครับผมสิมาเข้าประเด็นเลยละกันนะว่าเป็นหยังผมคือเฮ็ดตอกสามชั้นจั่งซี้เพราะว่า ชั้นแรก เสียงมันก็บ่คือกันเด้ครับเพราะว่าเฮามัดเฮามัดสูงเนาะเวลาเฮาสั่น มันก็สิขยับหน่อยขยับหลายบ่คือกันนะครับแล้วก็ชั้นต่อมามันก็สิเสียงบ่คือกันอีกครับ นะแล้วก็ชั้นสุดท้ายเนี่ยก็เสียงใหญ่บ่คือกันอีกนะครับคือช่วงตีกันมันสิมันสิบ่คือกันนะครับช่วงตี แล้วผมเฮ็ดสูตรนี้แล้วหนูเขาดีที่สุดแล้วครับที่ผมเฮ็ดมาที่สุดแล้วที่ผมเคยเฮ็ดมา สำหรับของผมนะครับบ่แม่นของบ่ได้พาดพิงถึงของผู้อื่นของอาจารย์หรือของไผสูตรนี้คือหนูเขาดีที่สุดแล้ว นะ แล้วก็ สั้นแรกนี่สิเป็นเสียงแหลมนะครับถ้าเปรียบกับย่านเสียงนะครับย่านความถี่ของเสียงนะครับสั้นแรกสิเป็นเสียงแหลมสั้นสองสิเป็นเสียงกลางนะส่วนสั้นสุดท้ายเนี่ยคือสั้นขอบสั้นนอกเนี่ยคือเสียงเบสนะครับ <laughs> ผมก็ เฮ็ดไปตามความคิดของผมแหละเนาะครับ บัดนี้มันเกิดหนูมาดีผมก็เลยสั่นแล้วก็ลง YouTube แล้วก็มีคนสนใจติดต่อผมมาเรื่อยๆ ผมก็เลยได้เฮ็ดว่าง่ายว่าเฮ็ดจำหน่ายนั่นแหละครับขออนุญาตใช้คำว่าจำหน่ายเนาะครับเนาะ นะครับเฮ็ดจำหน่ายนะครับให้เป็น ทางการว่าผมเป็น คนจำหน่ายตอกก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมดีใจเนี่ยผมคือผมดีใจว่า มีคนติดตามฮอด สี่พัน คนนะครับแล้วผมก็สิตั้งใจเฮ็ดคลิปหากินนะครับ หรือคลิป ไปเฮ็ดกิจกรรมในการใช้ชีวิตของผมลงเรื่อยๆนะครับผม ผมดีใจหลายนะครับก็แล้วก็มาคุยกันเรื่องนี้แหละครับคุยกันเรื่องเอ่อเรื่องตอกนี่แหละครับ ว่ามันมีความหมายจั่งใดนะครับโดยลึกโดยเชิงลึก นะครับ มันเป็นคลื่นความถี่ครับ ของเสียงแต่ละเอ่อชั้นนะครับ สั่นส่ำนี้หนูก็มาแล้วครับเนี่ย บ่ต้องสั่นแรงผู้ลางคนเอาไปสั่นบ่แม่นจั่งซี้บ่จั่งใดบุครับ <laughs> บ่แม่นเดะครับสั่นตอกหนูนี่มัน มันมีจังหวะสั่นของมันนะครับ นะ อ่า นะถ้าเราเคาะแบบนี้คือเคาะเอิ้นหนูครับผม คลิปนี้ก็ผมก็มาเว้าเรื่องความหมายของตอกของผมนี่แหละครับคืออ่าข้อมูลเชิงลึกของตอกที่ผมเฮ็ดนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยฮะ ว่าตอกผมเนี่ย มันเด็ดเพราะอิหยัง เพราะอิหยังบ่ได้ว่าโตเด้ครับผมมั่นใจเลยว่าตอกผมนี่เด็ดจริงครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อคงต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะอันใดที่เป็นเกร็ดความรู้สาระความรู้นะครับผมก็เอามา เล่าให้ฟังนะครับผมในมื้อนี้ก็ อ่าฝากกด Subscribe นะครับฝากกดติดตามนำแหน่เด้อครับผมกด ไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ครับ Studio บ้านนอกก็ขอให้นะครับทุกท่านนะครับอยู่ดีมีแรงแข็งแรงนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ